ร้องเพลงมา 20 กว่าปีละเป็นเงาเสียงพี่แอ๊ดมาตั้งแต่แรกเลยคราวนี้ว่ายอดขายปลาหมึกมันไปแซงยอดขายหอยบิดก็เลยขายปลาหมึกย่างอย่างเดียวเลยได้ไม่สดมาเราไม่ขายเลยนะแล้วปลาหมึกอ่ะคนมันนิยมอยู่แล้วแค่น้ำจิ้มอร่อยหมึกสดสะอาดจบใช้มะนาวแท้แล้วก็คั้นเอง 100% ไอ้พวกมะนาวเนี่ยแหละแพงใช้ประมาณเกือบ100 ลูกนะคั้นจนมือเปื่อยหมดแล้วเนี่ย <laughs> แม่งแบบไม่ได้กำไรหรือบางทีจะขาดทุนก็พูดตรงๆแล้วก็ช่างแม่งร้องไห้ได้ไหมร้องไห้ได้ไหมเนี่ยเรามั่นใจว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับกลับคืนไปนะคือความอร่อยของน้ำจิ้มและความสดของปลาหมึก 3-40 โลแล้วแต่บางวันครับถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เยอะหน่อยประมาณ300 ไม้พีก็ประมาณ 400-500 ไม้แล้วแต่จริงๆมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าถามว่าอะไรถ้าผมใช้บุคลิกพี่แอ๊ดแล้วผมเอาของไม่ดีมาขายอ่ะมันเป็นผลเสียอีกอ่ะถูกไหมอ้าวทำไมคุณเอาของไม่ดีมาขายอ้าวกลายเป็นโดนด่าอีก ปกติเป็นนักร้องมาก่อนแล้วก็เป็นเจ้าของเพลงเจ็บจุงเบยรูปไม่รอมิสิทธิ์ไหมครับหมาหน้าเซเว่นบองตรงเจ้าชู้ล้างผลาญไอโฟนหลายๆเพลง <laughs> ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดไงก็ไม่มีงานทำตกงานรายได้0 บาทอยากจะหาอะไรขายก็ก่อนหน้านี้ขายหอยบิดอยู่แถวบางกรวยตอนนั้นหอยบิดถามว่าขายดีไหมขายดีแต่ด้วยว่าหอยบิดมันไม่ใช่สินค้าที่เป็นคนนิยมมันก็ได้แค่กระแสคราวนี้ว่าพอกระแสเริ่มตกเราก็เอาหาปลาหมึกมาขายแทนคราวนี้ว่ายอดขายปลาหมึกมันไปแซงยอดขายหอยบิดก็เลยขายปลาหมึกย่างอย่างเดียวเลยปลาหมึกประมาณร่วม3 ปีละไม่ได้ทำเลที่นี่ที่ประตูผีแถวภูเขาทองเนี่ยทำเลมันดีก็เลยมาขายตรงนี้แล้วปลาหมึกอ่ะคนมันนิยมอยู่แล้วแค่น้ำจิ้มอร่อยหมึกสดสะอาดจบ ไอตอนขายแรกๆอ่ะความรู้ไม่มีเลยความรู้ศูนย์เลยศึกษาเอาเองใหม่ทั้งหมดแล้วเราจะขายส่วนไหนของปลาหมึกปลาหมึกแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันไม่ได้คิดว่าง่ายหรือยากคิดว่าทำเพื่อเอาตัวรอดจากโควิดก่อนก็โอเคนะตอนนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่คนก็มีคนเดินไปเดินมาก็เหมือนเป็นอาชีพเสริมอ่ะปลาหมึกอ่ะเราไปจ่ายตลาดทุกวันอยู่แล้วแต่บางทีอ่ะไอ้ร้านมาให้เราอ่ะได้ไม่สดมาเราไม่ขายเลยนะเพราะฉะนั้นคุณอย่าเอาของไม่สดมาให้เรามันเสียร้านเนี่ยแล้วก็เรื่องของไอ้พวกมะนาวเนี่ยแหละแพงบางทีมันก็ไม่ได้กำไรนะเรายืนหยัดเรื่องมะนาวแท้อ่ะไม่ได้กำไรจะขาดทุนก็พูดตรงๆแล้วก็ช่างแม่งใช้ประมาณเกือบ100 ลูกนะคั้นจนมือเปื่อยหมดแล้วเนี่ย สูตรน้ำจิ้มเป็นของคุณแม่ผมช่วงหน้าร้อนเนี่ยมะนาวแพงมาก6 บาท7 บาท8 บาทก็ใช้มะนาวแท้ซึ่งมะนาวขวดอ่ะเอาจริงๆมันก็อาจจะเป็นมะนาวที่ช้ำมาแล้วความหอมมันต่างกันเรามั่นใจว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับกลับคืนไปนะคือความอร่อยของน้ำจิ้มและความสดของปลาหมึกเริ่มที่คอหมึกจะขายไม้ละ35 บาท3 ไม้ร้อยมันจะเป็นส่วนของเนื้อหมึกแล้วก็มีเอ็นด้วยแล้วก็เป็นส่วนของหนวดหมึกสายนี่ก็ขายดีคนชอบอยู่แล้วไม้ละ50 บาทอันนี้ไข่หมึกไม้ละ80 บาทลูกใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็เป็นหมึกกระดองตัวละ240 บาท 3-40 โลแล้วแต่บางวันครับถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เยอะหน่อยประมาณ300 ไม้พีก็ประมาณ 400-500 ไม้แล้วแต่เหมือนเราคิดเหมือนว่าเราเป็นลูกค้าเนี่ยเราก็อยากกินของที่มันมีคุณภาพสะอาดสดทำอะไรแล้วทำให้มันดีไปเลยถ้าวันหนึ่งผมจะเจ๊งก็ไม่เป็นไรก็ให้มันรู้ไปว่าผมทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีที่สุดแล้วบางคนก็ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านเอ้าพี่คาวบอยนี่หว่าแวะมาซื้อกินมาคุยกับเรามาอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค วันไหนที่ผมไม่มีงานร้องเพลงเนี่ยผมก็จะมาที่ร้านแต่วันไหนที่ผมไม่ได้อยู่เนี่ยก็แฟนกับมีลูกน้องก็อยู่แต่ความอร่อยยังเหมือนเดิมนะ <laughs> คาวบอยหมึกย่างประตูผีนะครับอยู่แถวแถวโซนภูเขาทองถนนลาดดำเนินเลยร้านผัดไทยประตูผีมาหน่อยนึงอยู่ริมถนนเลยนะครับเปิดพุธถึงวันอาทิตย์หยุด2วันก็คือวันจันทร์กับวันอังคาร5โมงเย็นถึง5ทุ่มครึ่งเบอร์ติดต่อนะครับ 0834299356 หรือว่าใครที่ไม่สะดวกมาอยากจะสั่งทาง LINE MAN หรือว่าโรบินฮูดก็ได้นะครับชื่อร้านคาวบอยหมึกย่างเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบยคาวบอยหมึกย่างประตูผีครับพี่น้อง